กรณีของอับดุลเลาะห์ อีซอมูซอนี้ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ภายใต้กฎหมายพิเศษในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประชาชนเนี่ยถูกคุกคามจากกฎหมายพิเศษจำนวนมากครับมีข้อมูลของเครือข่ายผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับข้อมูลนี้เนี่ยพบว่าเฉพาะช่วง 1 ปีนะครับก่อนปี 2565 ถึง 2566 เนี่ยมีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษถึง 46 คนนะครับก็มีกรณีที่ประชาชนเปิดเพจบริจาคช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมพ่อบ้านใจกล้าแล้วก็เจอหมายเรียกพยานหมายเรียกผู้ต้องหาจำนวน 6 คนด้วยกันมีกรณีกิจกรรมรวมตัวกันแต่งชุดมาลายูที่หาดวาสุกุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2565 แล้วก็มีหมายเรียกผู้ต้องหาจำนวน 9 คนด้วยกันมีกรณีที่เกี่ยวข้องกับเหตุวิสามัญนะครับไลฟ์สดแย่งศพข่มขืนจิตใจเจ้าพนักงานมีหมายเรียกพยานหมายเรียกผู้ต้องหารวมๆแล้วเนี่ย14 คนครับมีเหตุการณ์ที่พื้นที่สุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนะครับกรณีที่ไปช่วยเจรจากับเจ้าหน้าที่ที่จะขุดศพของยะรีแล้วก็ถูกอุ้มหายไปเสียชีวิตเนี่ยแล้วก็ไปพบศพที่ริมแม่น้ำตากใบคดีอยู่ในชั้นอัยการจำนวน1คนด้วยกันนะครับมีกรณีของกิจกรรมขบวนพาเหรดกิจกรรมตาดีกาโรงเรียนสอนจริยธรรมที่มีการชูภาพผู้เสียชีวิตจากการวิสามัญในพื้นที่ตำบลน้ำบ่อที่ปานาเระปัตตานีนะครับเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีการถูกเชิญตัวไปที่โรงพักนะครับไปที่ค่ายทหารรวมแล้วเนี่ย11 คนนะฮะ
ค่ะภาพรวมก็คือเฉพาะ 1 ปีปี 65 ถึง 66 เนี่ยกรณีที่เกิดขึ้นกรณีที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษก็ 46 คน แต่ถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นคุณผู้ชมคะที่ผ่านมามีการบังคับใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่ชายแดนใต้มายาวนาน 2 ทศวรรษ นับตั้งแต่ปี 2547 ตอนนั้นเนี่ยเริ่มต้นมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึก ครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสรวม 33 อำเภอ ต่อมาปี 48 ในสมัยภายใต้รัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรก็มีการใช้กฎหมายความมั่นคง ควบคุมพื้นที่ชายแดนใต้นะคะ ขยับมาเรื่อยๆ ปี 49 ก็ยังมีการประกาศใช้กฎอัยการศึก ต่อมาปี 51 เปลี่ยนรัฐบาลเป็นรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตอนนั้นมีการยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในบางจุด แต่ในปี 52 ในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็มีการบังคับใช้มาตรการตามพระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรอยู่ดีนะคะ
ครับ
และต่อมาในปี 2553 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม มีการยกเลิก กฎหมายอัยการศึก ในพื้นที่
อืม
4 อำเภอของสงขลา เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านั้นมีการขยายจาก
อืม
3 จังหวัดเป็น 4 อำเภอของสงขลาผนวกไปด้วย แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นการยกเลิกบางจุดบางหย่อม แต่ยังคงใช้บางอย่าง
อืม
ยาวๆสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับ